ข่าวลือค่ะที่ว่าสาวคนสนิทนะคะของพี่หนุ่มกะลาเตรียมหอบเงิน สิบ ล้านบาทไปมอบให้กับทางภรรยาอย่างพี่จูนเพ็ญชุลีนะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางทนายความฝั่งของพี่จูนเนี่ยก็ได้เปิดเผยเรื่องนี้กับทาง Gossip Star บันเทิงของเราแล้วค่ะ กระแสสังคมยังคงให้ความสนใจนะคะกับเรื่องราวของจูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลาค่ะที่ก็ลุยเดินหน้าฟ้องร้องมือที่สามฟาดแรงเรียกค่าทดแทนกว่า สิบ ล้านบาทค่ะล่าสุดก็มีข่าวลือหลุดออกมานะคะว่าทางคู่กรณีก็จะเตรียมหอบเงิน สิบ ล้านบาทไปให้กับจูนงานนี้ทาง Gossip Star บันเทิงก็เลยต่อสายตรงไปสอบถามทนายความฝั่งของพี่จูนนะคะซึ่งก็ได้เผยว่ามีการพูดคุยกับจูนถึงเรื่องนี้แล้วจริงๆซึ่งตอนนี้ฝ่ายของคู่กรณีก็ยังไม่ได้มีการติดต่อมาก่อนวันนัดหมายนะคะที่จะนัดไกล่เกลี่ยกันในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้แต่ถ้าจะนำเงินมาให้ก่อนก็ยินดีไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
คือเขาอ่ะไม่ได้ติดต่อผมมาก็เห็นมีข่าวเหมือนกันแต่ถ้าเขาอ่ะอยากจะเจรจาจ่ายก็ยินดีที่จะรับโดยที่ไม่ต้องรอถึงวันขึ้นศาลก็ได้
ทางนี้พี่ได้คุยกับทางพี่จูนไหมครับ
ผมก็สอบถามพี่จูนแล้วครับพี่จูนก็บอกว่าไม่ทราบก็เห็นข่าวตัวนี้ออกมาเหมือนกันแต่ก็สอบถามพี่จูนไปว่าถ้าเขาจะเจรจาจ่ายโอเคไหมก็โอเคถ้าจ่ายตังค์ครบเราก็พร้อมจบครับ
อืม อ่า ที่ยื่นฟ้องไปก็คือยังเป็นสิบล้านเหมือนเดิมครับพี่
สิบล้านเหมือนเดิมครับ